สวัสดีครับแฟนๆรายการเท่ศาสตร์ทุกท่าน ในเทปนี้ ผมและสายลับได้นำช่วงพักร้อนออกไปเที่ยว และยังแวะหาศาสตร์ความรู้สนุกๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราตามสองสายลับของเราไปดูกันว่าจะสนุกแค่ไหนครับ
Valentine Productions.
สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการเท่ศาสตร์ครับผม
สวัสดีครับ เท่ศาสตร์นะรายการดีมีสาระนะที่จะนำศาสตร์ต่างๆมาให้วัยรุ่นอย่างเรานะฮะได้รับความรู้กันไป สวัสดีครับผมบอลบางกอกนะและนี่ใคร
แอร์เมสคนเดิมคนนี้นี่เอง ตอนนี้เราอยู่ที่นี่จังหวัดสระบุรี
สระบุรีต้องเลี้ยวขวา
โอ้เรื่องนี่ ขอรับเคส จังหวัดนี้ไม่ใกลไม่ไกลจากกรุงเทพเลยบอล
ใช่
จริงๆแล้วนะวันเนี้ยเราสองคนเนี่ยบอสให้โอกาสนะพักร้อน
ใช่ต้องพักร้อนใช่ไหมแต่แล้ววันนี้เราจะพักร้อนอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวแฟนคลับคุณกับบอสคิดถึงไงเราเลยจัดที่พิเศษมานี่สระบุรี
ใช่ บ้าถ้าบอลอยากได้ศาสตร์ความรู้แอร์เมสคนนี้ก็ได้เตรียมไว้แล้ว
ยังไงครับ
มันจะมีความดุเด็ดเผ็ดมัน
เผ็ดมัน
แน่นอน
มันต้องดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนดูสีเสื้อ
ทำไม
กางเกงคุณดิแซ่บเวอร์ฮะ
ก็ ไม่รู้คิดว่าพาพักร้อนจะ
อ้าว
กะไปทะเลเต็มที่แต่เปิดประตูทีอ้าวโผล่มวกเล็ก
โอเค
พร้อมยังที่จะไปกิจกรรมในวันนี้ของแอร์
พร้อมแล้วมันจะดูเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนฮะเดี๋ยวตามเราสองคนไปเลยไป
ไป บอลนี่ไป ไอ้นี่ไงพี่แอร์นัดไว้
เฮ้ยเจอแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งเจอแล้ว
โอ้เจอแล้วนะ
หาทั่วสระบุรีเลยพี่ครับ พี่ช่วยแนะนำตัวเหรอครับผม
จริงปะเนี่ย ครับ
ผมสวัสดิ์เมฆอิ่มนะครับ เป็นผู้ดูแลอยู่ที่นี่นะครับ
พี่สวัสดิ์แล้วกันนะครับ
พี่สวัสดิ์
ครับผม
งั้นผมกับบอลเลยพี่สวัสดิ์
ครับผมบอลนะครับ
ครับผมแอร์ครับผม
ครับผม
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 ผมขอเริ่มเลยพี่ที่มวกเหล็ก ATV นี่ครับมันมีกิจกรรมอะไรบ้างพี่
ครับ
ก็มี ATV เพ้นท์บอล
ครับผม
ยิงธนู
ยิงธนูครับ
โรยตัว
โอ้
ลอยตัว
ครบวงจร
เยอะทีเดียว
บอลสนใจอะไรบ้างที่พี่เขาพูดมา
ผมสนใจพวกเกี่ยวพวกการวางแผนนะมีไหมฮะที่เนี่ยแบบ
การวางแผนมี
ผมชอบใช้หมอง
อ๋อบอลถนัดใช้หมองไง
ก็เป็น ประเภทยิงกันนะครับพวกเพ้นท์บอลพวกอะไรเนี่ย
อ๋อแสดงว่ามีเพ้นท์บอลเกี่ยวกับการวางแผนแน่นอน
เพนบอล
ครับผม
เงี้ยเดี๋ยวจัดกิจกรรมแรกให้ก่อนเลยกิจกรรมเพนท์บอล
เพนบอล เพนบอลนะฮะ
ขอเริ่มนะครับเพนท์บอลนี่มันมีการเล่นยังไงวิธีการเล่นยังไง
ครับ
มันก็
ไม่รู้เลยเนี่ยมาแบบอื่นๆเลยพี่
ไม่ยากเป็นการต่อสู้กันแบบสนุกสนานมากเลยตัวนี้คือว่า
เอามีดไล่ฟันหรือไงพี่
แล้วมันโหดไปบอล
ใช้ปืนครับปืนเป็น
อ๋อปืน
อ๋อปืน
ลูกกระสุน ลูกพลาสติกเล็กๆอ่ะที่ว่ายิงไปแล้วมันโดนมันจะแตกออก
ปืนอัดลมใช่ไหมพี่
ปืนอัดแก๊สนะครับ
อ๋อเปิดแก๊ส
คือด้านนี้ครับ
เพื่อลมจบแล้ว
อ๋อคือมันไม่อันตราย
ไม่อันตรายนะครับมันจะมีชุด
อืมครับ
safety อะไรเรียบร้อยมีหน้ากากมีอะไรเรียบร้อยเลย
อืม
คือ
โอ้ครับ
วิธีการเล่นจริงๆคือแบ่งเป็นสองฝ่ายใช่ไหมพี่
ครับผมแบ่งเป็นสองฝ่าย
ครับ ยังไงพี่ฝ่ายละกี่คนครับพี่
แล้วแต่เราสี่คนห้าคนหกคนเราเล่นได้หมดเลยข้างละ
มาตรฐานอะมาตรฐานประมาณไหน อ๋อได้หมด
อืมครับ
ห้าข้างละหกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อข้างละห้ากำลังน่ารัก
ครับผม
มีต่อทีมด้วยเดี๋ยวมีต่อทีม
ครับ
เดี๋ยวบอลท้ายข้าวเราเจอกันสักตัวหน่อยดีกว่า
ได้ได้แล้วแบบเนี่ยการเล่นอย่างเงี้ยครับมันมีปืนกี่แบบกี่ชนิดอะไรเงี้ยฮะ
ปืนเราก็มีอยู่สองแบบปืนอันนี้ตัวแต่ตัวเนี้ยมันจะแรงมากเลยคือเป็นปืนแบบวูดบอล
อืม อืม ครับ
ยิงแล้วมันความเจ็บแสบของมันความมันของมัน
พี่สมัครพูด
เร้าใจมากคือตัวนี้แหละครับ
อย่างเงี้ย
อ๋อครับ
คือแน่นอน
อืม
อืมแล้วอย่างเนี่ยผมสองคนเป็นมือใหม่อย่างเงี้ยฮะแล้วจะยังไงอ่ะต้องเริ่มยังไงหรือมีวิธีแนะนำไหมฮะ
ไม่ยากเลยครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำการยิงการอะไรนี้ครับ
ครับ
มีการวางแผน
อืม
ว่าเราจะบุกไปซ้ายไปขวาให้เพื่อนเราอ่ะยิงสกัดแล้วก็ให้เราอ่ะบุกออกไป
อืม อ๋อฮะ
อ๋อแสดงว่าไอการเล่นจริงๆแล้วมันคือมันมีแผนการคล้ายๆ
ฆ่าคู่ต่อสู้ให้ได้
อืม
ฟุตบอล
ใช่ใช่เลยครับ
มีปีกมีกองหน้า
แล้วก็กองหลังโกเอ้ยเซฟบอลเซฟบอลเซฟแต่มันบอล
มีแบ็คหลัง
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่คนละอย่างกันนะฮะ
ก็คือมันมีการแบ่งแผนกัน
ครับผม
จริงๆเลย
อืมครับผม
มันเป็นเกมแบบชิงธงไอ้พวกนี้ครับ
ชิงธง
แสดงว่ามันมีหลายแบบมาเล่นอย่างเงี้ย
มีหลายแบบ
มียังไงบ้างครับ
อืม มีกี่แบบพี่
มีแบบ เกมชิงธงแล้วก็แบบระบบตายออกแบบว่าถ้าใครไปจับธงได้ถือว่าเกมนั้น
ครับผม
ยกทั้งทีมคือชนะแล้ว
ทั้ง
แล้วตายออกตายออกยังไงครับ
จบไปเลย ตายออกคือแบบว่าเรามีอยู่ห้าคนใช่ไหมครับเงี้ยโดนยิงไปหนึ่งก็เหลือสี่
ครับ
อ
อ๋อ
เล่นเล่นจนกว่าเพื่อนเราจะตายหมดหรือว่าเกมนั้นเราก็แพ้ไปเหมือนกัน
ืม
อันนี้ผมสงสัยถ้าสมมุติว่ายิงแล้วอ่ะมันไม่แตกอ่ะ
อืม
ไม่แตกก็ถือว่าเรายังไม่ตายถือว่า
ยืน อึ้นเลยปึ๊กอุ้ย
มันไม่มีหลักฐานไงครับ
อ๋อแล้วก็แบะเบี้ยวไปเลยว้ายไม่โดน
ไม่
เอา
แต่
ตาย
แล้วงี้
แสบเลยตอนเนี้ย
เรา
โกงได้ไหมอะครับแบบถ้าไม่แตกโกงได้ยืนมึนวิ่งไล่ยิงคนอื่นต่อเงี้ย
ถือว่ามันไม่แตกเรา
แล้วก็ได้
ก็ถือว่าเราไม่ได้โกง
เราไม่ตาย
อ๋อรอด
เขานะครับ
อ๋อไม่ได้โกงคือ
อ๋อ
ไม่ได้โกงครับ
กฎจริงๆอ่ะให้ลูกมันแตก
ใช่
อืม
แล้วทีนี้ชนิดของปืนประมาณว่าความแรงนี่เกี่ยวไหมเราพกปืนมาจากบ้านโมดิฟายมาแล้วยิงทีเนื้อแตกเนี่ยเอามาได้ไหม
ส่วนมากเขาจะห้ามกับพี่อันตรายเหมือนกันนะครับผม
อืม
อ๋อเหรอ
จะทำให้คู่ต่อสู้เนื้อแตกได้พวกนี้
เหรอครับ อืม
เฮ้ยแล้วของเราเนื้อไม่แตกใช่ไหมพี่พี่บอกผมชื่นใจก่อน
ไม่ พอกำลังพอมันเหมือนครูอาจารย์ตีอะไรประมาณนั้นแหละ
แสบๆโอ้ยห่างเหินมานานมาแล้วครูเต้
โอ้นานแล้วครูไม่เคยตีแล้วไม่ได้เข้าเรียน
โดด
โอเคครับแล้วก็ผมอยากรู้ว่าแบบอย่างเงี้ยส่วนมากคนที่มาที่ม่วงเหล็ก ATV เนี่ยฮะส่วนมากก็มาเล่นเพนท์บอลหรือว่าเล่นอะไรกันเป็นส่วนใหญ่ครับ
ส่วนมากจะเล่น ATV กับเพนบอลได้มาก
อ๋อหลักๆเลยครับ
อืมครับ
ครับหลักๆเลย
อันนี้คือพระเอกของเราเลย
อื
พี่
ATV เพ้นท์บอล
ผม เริ่มอยากจะรู้แล้วว่าการวางแผนเป็นไงเดี๋ยวขอไว้บอร์ดก่อนบอลหยิบไว้บอร์ดมานะเมื่อกี้พี่บอกว่ามีการวางแผน
ไม่บอกเลย วางแผน
มันคือยังไงพี่แบ่งเป็นสองฝั่ง
สองฝั่งใช่
พี่ลองว่าดู
เอาสรุปจะให้พี่วาดหรือจะวาดเอง
อันนี้แดงนะ
แดงอ๋อแบ่งเป็นสี
แดง อันนี้
แดง
สองฝั่ง
น้ำเงิน
น้ำเงิน
ดีนะไม่เหลือง
เหนือเหลืองมาเต็มเลย
ยุ่งเลย
อันนี้คือเป็นซุ้มลุมเราอันนี้เป็นธง
อ๋อ
อืมเป็นธง
นะฮะ อันนี้ก็เป็นซุ้มของเขา
แสดง
แล้ว
ครับผม
ว่ามันจะมีแบบคล้ายๆเขาเรียกว่าไงพี่
ก็จะมีธง
บังเกอร์
มีแล้วก็มีบังเกอร์เต็มไปหมดอยู่แถวเนี้ยนี่ปีกซ้ายนี่ปีกขวาอะไรกองหน้ากองกลาง
เหรอครับ
เหมือนกันอันนี้ข้างนี้ยังมี5คนใช่ป่ะก็จะมีบังเกอร์กลางซ้ายแบ็คหลัง
ครับ
อืม
แล้วอยู่อย่างนี้
อ๋อ
ครับ
อย่างเช่นเราจะ บุกสู้คู่ต่อสู้เงี้ย
จะยิงก็จะบุกก็บุกอยู่ไหน
กองหน้าเตรียมพร้อม
อืม
เตรียม
แบ็คหลั
ครับผม
งยิงสาดก่อน
ยิงใส่กองหน้าของเรายิงอัดหลังไงปัง
ครับ
ยิง
ปัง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 
ทีนี้
ยิงกันเองนี่ออกก็พี่
ใช่
ถ้ายิงกันเองนี่ตายคู่
ถือว่าทรยศต่อกันแล้วครับไม่ได้อยู่ด้วยกันทีมเดียวกันไม่ได้แล้ว
ตาย
จบแล้วพี่ อ๋อครับ
ก็เหมือนยิงป้องกันให้เพื่อนอีกคนนึงอ่ะ
อืมครับ
วิ่งออกไปสู้กับเขา
มันเหมือนแผนบอลเลยใช่ไหมเนี่ย
คล้ายๆกันนะแบบ
มีผู้รักษาประตูไหมทางเนี้ย
ผู้รักษาประตูคือว่า <laughs> มันต้องอยู่แบบซุ้มเจ้าของว่า
มีเหมือนกันเหรอ
ป้องกันอย่าให้เขาเข้า
แบบสมมติ
อ๋อคนเฝ้าธง
มาหาเรา
แบบสมมติแอร์เป็นกองหน้าไงผมเป็นผู้รักษาประตูก็คือยิงสกัดให้คนอื่นได้ไหม
นั่นแหละครับ มันเล่นระบบ นี่แหละเหมือนฟุตบอลเลยครับแต่ไม่มี
4-4-2
อืม
เมสซี่เท่านั้นเอง
ว้า
ว้า เมสซี่ด้วยผมชอบโรนัลโดพี่
<laughs>
อ๋อครับผม
อ๋อคือมันมีการยิงสกัดกันแล้วอย่างนี้
ครับ
อืม
คนที่แบบเป็นแบ็คเนี้ยหรือว่ากองหน้าลูกกระสุนมีส่วนไหมว่าจะแบ่งให้40
ครับผม
50หรือว่าแบ่งเท่ากัน
ใช่
เท่ากันหมดเลยครับคนละ
เท่ากันหมด
50นัด
อ๋อก็คืออยู่ที่แผนการแล้วว่าจะยิงหมด
อะไรเงี้ย
บริหารลูกสุด
อย่าง
อ๋อ
ยังไง
เช่นเพื่อนของเราเนี่ย บุกมากเกินไปใช่ไหมลูกกระสุนเริ่มหมดปุ๊บ
ครับผม
หมดแล้ว
เราต้องย้อนกลับหลังมาหาเพื่อนก็ได้นะให้เพื่อนแบ่งให้ได้เหมือนกันเ
อ๋อ เอามีงี้
อ๋อ
พราะ
ด้วยเหรอพี่
คือหมุนแบ่งกัน
ว่าเราอยู่ในทีมเดียวกันไง
แล้วมีแบบบีบีกันป่ะพี่แบบถ้าลูกหมดแล้วอยากจะบุกต่อไปยูเดสอะไรอย่างงี้มีป่ะ
ไม่ได้นะครับลูกหมดถือว่าตายนะครับกติกา
เอาปลายกระบอกฟาดไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้เลยครับ
งี้ถ้าแอร์ต้องพกเป็นพันลูกแล้วแหละ
อ๋อไม่ได้ โอ้เต็มเป๋าเปเกง ก็คือเขาอ่านไว้ว่ารอบนึงเนี่ยจะมีจำนวนกระสุนกี่ลูกต่อคนถูกป่ะพี่
อั้นไหมพี่เดี๋ยวไม่อั้น
มีครับคือว่าเกมเนี้ยมันจะมี50นัด100นัดอะไรเงี้ย200นัดอะไรทำเนี้ยมันมีอยู่
อืม
แล้วความจุกจริงๆของกระบอกมันประมาณ
200นัดครับ
โอ้โหยิงกันมืดเลย
แล้วมันลั่นเร็วงี้มันก็หมดเร็วเลยพี่
มันก็เหมือนกับลั่นปั๊มมุมมันรัวได้อะไรได้ครับ
อ๋อครับ
อ๋อคืออยู่ที่แผนการเรา
ครับ
ว่าเราจะยิงช้ายิงเร็ว
กติกามันก็มีอย่างหนึ่งสองอย่างก็
ครับผม
อันนี้คือแผนลุกและตัวรับเนี่ยมันมีแผนรับไหมว่า
คือ
อืม
เรารับไว้ป้องกันธงนะเพื่อรอเขากระสุนหมดแล้วจะบุกกลับ
มีครับไอ้ข้างหลังเนี่ยเราต้องนัดกันแนะกันให้ดีเลยว่าเฮ้ยมึงอย่ายิง
ครับผม
มากเกินไปนะเราต้องออมลูกกระสุนไว้
สกัด
เหรอครับ
เผื่อเราพลาดกองของพวกเขาอาจจะบุกมาชิงธงเราได้อะไรทำนองเนี้ยเราต้อง save ลูกกระสุนเราไว้เลย
อืม อ๋อ
แสดงว่าก่อนเล่นนี่มันคือต้องวางแผนกันไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มเอ้ยบอลไปเล่น
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่
เพนบอลแล้วมั่วอย่างนี้
บาง
ได้เลย
ไม่ได้
คนก็ยิงมั่วหมดตายแล้วเสร็จเลย
เราต้องมีแผนต้องมีศาสตร์ในการคิด
มีคนยิงขู่ไหมปัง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 
มีครับมี
ยิงเรียกพวก
หมด
<laughs> หมดก่อนเลย50
หมดถือตายแล้วจบแล้วเกมนั้นเสร็จเลยแพ้เขาเลย
ระยะการยิงครับ
อ๋อครับ
ที่แบบไม่ควรยิงกันมีไหมครับข้อห้ามมือใหม่
ระยะ มี
ข้อห้าม
เนี่ย
5 เมตรครับตัวนี้
5 เมตร
ก็คือ 5 เมตรห้ามยิงเลย
ห้าม แต่บางคนสายตาสั้นอย่างเงี้ยไม่รู้วิ่งเข้ามายิงจ่อๆเงี้ย
ถ้า 5 เมตรถ้า5
อัดใส่หลังไง
เมตรต้องบอกเพื่อนว่า you dead
ยูเดส
ครับผม
แปลว่า
อืม
ตาย
ตาย
อ๋อ
ถือว่าเพื่อนอะไป
รอดมั้งแหม
you dead มาแล้ว
อ๋อคือเราต้องยอมแล้ว
ครับผม
อ๋อ
กรรมการเขาก็จะบอกพี่ตายแล้ว
อ๋อ ในสนามนี่คือจะมีกรรมการวิ่ง
ครับผมมันจะมี
มี
ปนเป
กรรมการอยู่
เป่านกหวีดด้วยเป่านกหวีดด้วยป่ะครับ
เขาจะเหมือนใช้โทรโข่งอะไรบอกว่าพี่ตายแล้วอะไรทำนองเนี้ยเขาจะ
อืม
เห็นทันทีเลย
ถ้าเราฉุนกรรมการยิงอัดใส่กรรมการได้ไหม
ไม่ได้ครับถือว่า
อ๋อไม่ได้อย่าทำ
<laughs> ไม่ได้
ไม่โอเคไม่โอเคอันนี้
อ๋อพี่แล้วอย่างนี้ผมเนี่ยสมควรเล่นตำแหน่งไหน
ครับพี่
สองคนเนี่ย
อืม
หน่วยก้านผมไง
หน่วยก้านผม
ผอมผิวอย่างนี้นะผมเอ้ยไม่ใช่
ไอ้ยะ
<laughs> น่าจะอยู่แบ็คหลังแล้วครับอย่างเงี้ย
แบ็คหลัง
แบ็คหลัง
แบ็คหลังนี่นั่น
ตัวศาสตร์
อืม
อืมแล้วผมเนี่ยอย่างผมยังไง
แล้วบอลน่ะ
อย่างนี้น่าจะเป็นกองกลางแล้วพี่ตัวเนี้ย
ดีพี่
กองกลาง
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 มันสมอง
ใช่
ผมนะครับไร้สมอง
เล่นเองเลย
เราคุยเริ่มแผนมาแล้วผมเริ่มอยากรู้แล้วว่า
อืม อยากลองเล่นแล้วอ่ะ
อุปกรณ์ ปืนชุดเสื้อผ้ามันเป็นยังไงบ้าง
เป็นไงพี่
ก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยครับชุดหมี
อืมชุดหมี
เราเข้าเบรกสองอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
เราจะมีแบบ
ครับอ๋อหยิบชุดหน่อยอ๋อชุดจะแบ่งเป็นสองสีให้บอลลองเอาอีกสีหนึ่งมา
สองสี
อันนี้คือ
นี่ชุดหมี
อ๋อ ชุดหมีอันนี้ชุด
ชุดหมี
นี่ชุด
ลายพราง
ลาย
เกือบไปแล้ว <laughs> ตอนแรกเนื้อ อ๋อแล้ว
ทางยาวอันนี้คือชุดที่สีแตกต่างกันไป
ครับสองฝั่งคือมันจะแตกต่างกันสี
แน่นอนพี่แตกต่างแน่นอนแล้วอย่างเงี้ยคือไงพี่คนละสีเพื่อสื่อถึงอะไรพี่
ก็คือ
เขาจะได้มองเห็นชัดเจนว่าเออคันนี้อยู่ฝั่งคู่ต่อสู้เราอันนี้อยู่ฝั่งเดียวกันอะไรทำนองนี้นะครับ
อ๋อนี่แขนยาวนี่คือกันร้อนหรือกันโดนเจ็บ
อ๋อครับ
กันโดนพวกอะไรเนี่ยครับ
อ๋อนึก
มันกันได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ว่าการแขนไหมนะ
ก็ได้ครับพอดีมันโดนตัวนี้มันจะทะลุด้านในอ่ะ
อืม เหรอครับ
แล้วจะมีรอยด่างอยู่ด้านในเนี่ย
ด่างนี่ดอกแตกเหมือนพุงลายอะไรพวกนี้
ดอกจันเลยแหละ
คือไม่ใส่ก็ได้จริงๆคือใส่ก็เข้าเนื้อเหมือนกัน
เออ ลายลาย
เข้าครับแต่ว่ามันยังดีกว่าที่เราไม่ใส่
อืม เป็นจิตวิทยาเป็นการจิตวิทยาไหมฮะการใส่ชุดเนี่ย
ก็คือคนเล่นก็ต้องแสบกลับบ้านไปตามๆกัน
ไม่มี
อืมครับ
มันเป็นชุดป้องกันแบบชุดใส่แบบให้เป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใส่เท่ๆ อ๋อไม่ได้ว่ากันอะไรหรอก
อ๋อครับ
ส่วนมากก็ไม่ได้กัน
แล้วมีสกรีนเบอร์ฟุตบอลไหมพี่หรือว่า
ไปเตะบอลไหมบอล
ไม่มีอ่ะ มีสกินเบอร์อย่างเดียวก็คือ
อ๋อ
สนามมวกเหล็ก ATV นี่แหละครับ
อ
อ๋
๋
อ
อครับนึกว่ามีสกรีนเบอร์
อันนี้ก็คือส่วนของชุด
ครับ
ครับ
ก็แบ่งกันใส่
อืมครับ
ใครชอบลายไหนก็ใส่กันไป
ครับผม
ครับผม
เอาแหละ
อืม
เริ่มจะอยากรู้แล้วว่าอุปกรณ์เป็นยังไง
ใช่อยากรู้แล้ว
เราไปชมกันเบรกได้ว่าอุปกรณ์เนี่ยมันเป็นยังไงบอลพร้อมเปล่า
เดี๋ยวพักสัก พร้อมอยู่แล้ว
พร้อมช่วงหน้าครับผมว้าว
อืม
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้ มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
แหละ
นี่ไงเมื่อกี้ทิ้งไว้อยากรู้เรื่องอุปกรณ์
คือ ใช่ นั่นแหละมีอะไรมั่ง
มีอะไรมั่งครับพี่เดี๋ยว
พี่สวัสดิ์ครับเราจะเริ่มจากส่วนไหนกันดีครับผม
แนะนำหน่อยพี่
รอบแรกเราก็จะมีพวกอุปกรณ์ป้องกันคือหน้ากากนะครับ
หน้ากากครับ
อ๋อการล้ม
กันลูกตาเราเลย
อ๋อ เคียววิ่งกระเซล้ม
อ๋อ
แล้วก็มีพวกเสื้อเกราะพวกอะไรเนี่ยเรา
เสื้อเกราะ
อ๋อ
จะใส่
ใส่ครับ
ถ้าเราแบบสะดิดหน่อยเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
มีฝรั่งเขาเล่นแล้วแบบถอดแบบ
แบบคุณไม่ต้องใส่หรอกผมว่านะ
มี
เนาะเขาชอบอย่างนั้น
บ้าพลังนะ แรงก็เหลือแรงก็เหลือ
เขาแบบถอดเสื้อเล่นกันเลยก็ยังมีนะที่ยิงเสร็จเต็มตัวไปหมดอ่ะ
คิดอะไรอยู่พวกนั้นโอ้
โชว์งานเปล่าพี่ก็อยากโชว์งานลามยัน
รอยสักเขาเปล่าสักทำไม
พอยิงเสร็จเขาก็มาโชว์กัน
อ๋อ ไม่เคย
อ๋อเหรอ อ๋อนี่คือชุดเกราะไว้กัน
มี
ครับสำหรับผู้หญิงหรือน้องๆที่กลัวความเจ็บปวดอะไรเงี้ย
เอาละ ใช้เขาผู้หญิงดักหน้าไว้เลยจะใส่สักสาม
มันจะป้องกันได้
จบแล้วพี่
อันเท่าไหร่
จบแล้วผมไม่กล้าใส่แล้วพี่
อ๋อนี่คือชุดเกราะนี่คือการโดนกระตาอะไรพวกนี้
ครับผมตัวนั้น
ใช่
แล้วส่วนของปืนครับ
ของปืนขอดูปืนหน่อยครับ
ปืนก็ตรงนี้
เฮ้ย
พี่เพิ่งจะเลยมีลูกมาสิ
อันนี้เป็นการเป็นตัว
เอาแล้วพี่เอาเล่นผมแล้ว
safe ไม่ใช่นะครับ เวลาเราเล่นเราอะไรเราต้องใส่ไว้ก่อน
อ๋อครับ
ที่เรายังไม่ได้ลงสนามนะครับใส่ไว้ป้องกันลูกกระสุนเบื่อเรา
อ๋อ
เดี๋ยว
ลั่น
เผื่อมัน
ลั่นเดี๋ยว
อะไรเงี้ย
ค้าง
ลั่น
ตัวนี้ก็จะเป็นการตัว safe
ตัว safe
ปิดล็อกเงี้ย
อ๋อล็อกแล้ว
ครับผม
อันนี้ด้านนี้ล็อก
ดันนี่ล็อก
ก็คือจะยิงไม่ออกละ
แล้วถ้ายิงออกยิงยังไงพี่
ถ้ายิงออกเราก็ปลด safe ตัวนี้ออกมานะ
บท safe ครับ
แล้วเราก็สามารถยิงได้เลย
ยิงเลยเอ้ย
นี่ครับ
โอเคพี่บอกปากคอ
มันอัดจากอะไรพี่ส่วนของปืนอันนี้
แก๊สน้ำตาหรือเปล่าพี่ผมอยากรู้มากเลย
แก๊ส
เอาไป ประชวงกันตัวไหนอะ
ไม่เดี๋ยว ลูกหมดแล้วปาแก๊สน้ำตาไง
อ๋อนี่คือส่วนของแก๊ส
ครับผม
ใช่ ใช่ป่ะพี่หรือว่าแบบถ้าสมมติลมหมดทำไงพี่
ต้องไปเติมใหม่ครับ
อ๋อนึกว่าเป่าแบบลูกโป่งแบบ
มันมีอุปกรณ์พวกอะไรเรียบร้อย
นั่นมันจะง่ายไป
งานปีใหม่ไงเป่าลูกโป่ง
ไปค้างคูมาเลยเล่นเสร็จ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อนี่คือที่ใส่ลูกกระสุน
โอเคครับ
ใส่ลูกกระสุนครับตัวนี้
ลูกกระสุน
อ๋อที่ว่าเพื่อนหมดก็มาเปิดเติมมันได้
ได้แบ่งกันได้ครับผม
อ๋อแบ่งกัน แล้วที่ผมเห็นข้างบนนี่คืออะไรครับเนี่ย
นี่พวกบีบีกันนะครับตัวนี้
บีบีกัน
อ๋อคนละส่วนกัน
ครับ
มันแตกต่างกันไงครับ
มันต่างกันยังไงพี่ระหว่างบีบีกันกับเพนบอลปืน
อันนี้มันจะเป็นลูก อันนี้พวกใช้เป็นระบบไฟฟ้าพวกนี้ใช้
ไฟฟ้า
อ๋อ
แบตเตอรี่พวกอะไร
ถ้าไม่ใส่รองเท้านี่ไฟช็อตนะพี่
วายเรียบร้อยเลยครับ
หมาดูดเลยสายดินติดสายดินก่อนสายดินสายดินด้วย
เจอโดดเลย
มีสายดินยัง
ไม่น่า
อ๋อนี่คือมันต่างกันเราอย่าไปยุ่งเพราะนี่เราไม่เล่น
ครับผม
เรามานี่พระเอกงานของเราคือบีบีกัน
ใช่ครับ
คือตัว
บีบีกัน
เอ้ยไม่ใช่เพนบอล
ครับผม
โอ้ยผิดไปหมดเลย
งงไปหมดแล้วคุย
ขอผมขอจับทำท่าทาง
เขาจับ
อุ้ยมันหนักเหมือนกันนะ
อย่าเล็งมาทางผมอย่าเล็งมาทางผม
นี่ผมหัดมือซ้ายมันเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวนะเพราะว่าเราแล้วแต่เราถนัดขวาซ้ายเราได้หมดเลย
อ๋อ เฮ้ยอย่า เดี๋ยวลั่นใส่ตากล้อง
อ๋อนี่คือส่วนของปืน
ครับ
ส่วนปืนปิด
ถ้าอะไรก็ปิดไว้ก่อน
ครับผม
ไปก่อน
อ๋อนี่ลูก
ถ้าเราเป็นถ่ายโชว์อะไรเงี้ยเราก็ไม่ต้องเอาถุงเท้าตัวนี้ออกอันตราย
ถ้าออกแล้วลั่นจะใส่ตากล้อง
ใช่ครับกันพลาดได้แต่ผมเซฟไว้หมดแล้ว
ครับผม
ยิงไม่ได้จริงๆเคยมีหลุดเสียไหมเรายิง
ครับ ถ้าเรา มีเหมือนกันครับ
ผมปล่อยดีกว่า
แต่ก็ต้องซ่อมไว้ตลอดเวลา
อ๋อ ก็คือถ้าจะลงสนามจริงๆเนี่ยก็ต้องใส่นี่
ต้อง
ครับ
หมวก
ใส่ชุด
มีปืนมี
ใส่ชุด
ครับผม
ชุดเกราะแล้วก็ชุดที่เราคุยกันไปเมื่อกี้
ครับผมพร้อมลงสนามได้เลยทีนี้
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าส่วนมากผู้หญิงจะใส่นะ
สำหรับผู้หญิงไม่ใส่
แล้วก็ไม่ใส่แล้วห่อเสื้อเดินเลย
โชว์งานเลยเดี๋ยว
ผมพกมาจากบ้านพี่นี่คือลูกที่ใช้เล่น
ครับ
อะไรอ่ะไข่มุก
บาร์พลเม็ดโอ้ขายกำไรกำลังราคาขึ้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้คืออะไรครับพี่เจอมาเมื่อกี้
ลูกกระสุนตัวนี้เลยครับ
ลูกกระสุน
อ๋อ
ที่เราจะยิงไปมันจะโดนเรามันจะแตก
ข้างในมันจุอะไรไว้อะ
เ
M&M ช็อกโกแลตหรือเปล่าพี่
ป็นน้ำแบบ
ละลาย
อะไรนะเขาเรียกว่าสีผสมอาหารนะครับ
ครับปลาแตกไหมพี่
แตกลองแรงๆนั่นเลยครับ
อ๋อ
มันโดนเสื้อโดนอะไรสามารถซักออกได้พวกนี้
อ๋อ
อ๋อคือที่มันจะเห็นเป็นเด่นก็คือสีในนี้
ก็ออกได้
ครับแตกโชว์เราไม่มีสิทธิ์โกงได้เลย
อ๋อคือตายแน่ๆ
ครับ
แต่ถ้ามันอาแต่ละโป๊ะไม่แตกแล้ว
ไม่แตก
พี่อย่างนี้
ก็ไม่ตาย
ถือว่าเรายังไม่ตาย
พี่แล้วอย่างถ้าลมหมดเงี้ยเอาปลาวิ่งไล่ปลาแล้วมันแตกไหม
ไม่ได้ครับไ
แบบมือหนักนะมือ
มีไหม
ปลาแล้วแตก
ม่ได้
ไม่ได้เลยนะ
ฮะอะไร อุดมาติดมาแล้วว่ะ
แตกจริง
อ๋ออันนี้ก็คือลูกกระสุนแล้วก็อาวุธทั้งหลาย
ครับ
ครับผม
พร้อมยังบอล
พร้อมมานานแล้ว
พูดอย่างนี้ก็คนละทีมเลยดีกว่าเดี๋ยวเจอเจ๊อ้อ้มเดี๋ยวเจอเจ๊อ้อมบอกเลย
ได ทีเด็ดนะ
เจ๊อ้อมโอ้โหวิ่งกันแอนเลยนำหน้าโอ้ยเราไปที่สนามเดี๋ยวพี่จะได้
คนนี้ทีเด็ดนะ
ได้เลยครับ
รู้วิธีการเล่นท่านั่งท่ายืนท่าจับปืนยังไง
ได้ได้ได้
ไปเลยครับไป
ครับผม
ว่ากันว่าชีวิตมหาวิทยาลัยคือการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วการโตเป็นผู้ใหญ่ มันเป็นยังไง วันนี้ผมได้เรียนรู้ว่าชีวิตมหาวิทยาลัยไม่ได้ทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้วิชาการ แต่ยังสอนวิชาการให้
มหาวิทยาลัยรังสิตร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปัน
เรามาอยู่ที่อาวุธปืนใช่ไหมพี่
ครับผม
จะเข้าสนามแล้ว
มันยังไงมันมีท่าทางการจับยังไงบ้างเนี่ยพี่ในสาธิต
เราก็ไม่ได้ยากอะไรมากเลยครับเพียงแต่เราถนัดทางไหนซ้าย
เฮ้ยพี่
เอาเหรอ
ถนัดขวา
อืม
อ๋อมันมี
ซ้าย
คือ
เราถนัดขวาเราจับตามที่เราถนัดนะครับ
อ๋อผมถนัดซ้ายก็จับซ้ายของผมเลย
อืม
ครับผมนั่นแหละวิธีการเล็งอะไรเราก็ประทับอย่างนี้ก็ได้หรือจะวิ่งอย่างนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถ
อืม
ได้ทุกทางเลย
อืม
แต่ถ้าอันนี้จริงถ้าเราเล็งนี้เราก็ต้องเล็งอย่างนี้ถึงจะ
อ๋อเล็ง
มันจะหนัก
อย่างนี้
ถ้าสมมติที่บังเกอร์แล้วก็หมอบ
หน่วงเลย ใช่ครับเวลาเราวิ่งไปปุ๊บเราก็วิ่งธรรมดาของเราวิ่งไปปุ๊บแล้วก็เล็งปุ๊บเล็งยิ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 งอะไรทำนองเนี้ยนั่นแหละสามารถยิงได้
ครับผม ยิง
นัดหนึ่งหรือ
อ๋อ
รัวได้เลย
อ๋อถ้ากดค้างมันจะรัวใช่ไหมพี่
ไม่รัวครับยิงมันต้องปล่อยครับ
อ๋อต้อง อ๋อต้องปล่อยอ๋อ
อ๋อแล้วยิงรัวต้อง
รัว
ครับ
อ๋อ ต้องเป็นคนใช้นิ้วเก่ง
อ่า
เรื่องพวกนี้นี่
อ๋อนี่ล็อกอยู่นี่หว่ะ
ยัง
โอ้กดทับปวดนิ้วเลย
ยัง
กดเต็มไว้อยู่
อย่าเข้าตาตากล้อง
อ๋อนี่คือการท่ายิงท่านั่นมัน
ครับผม
ครับผม
ที่บังเกอร์ตามจุดต่างๆแล้วก็ใช้แผนเราที่วางเมื่อกี้
ครับ
นี่กองหน้าผม ยิ้มหวานเลย
นี่ดู
ถึงหน้าหวานที่ตะโหนะครับบอกไว้ก่อนกองหน้าผม
นี่ดูลูกทีมผมด้วยโอ้
อ้าวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวขอไปประชุมแผนก่อนดีกว่า
เป็นไง สูสี
พร้อมไหมหนู อ๋อโอเค
เดี๋ยว
ยังไงดี
เราจะเดินเข้าไปไหมพี่เดี๋ยวถ้าผมทำอย่างเงี้ย พี่ไปเลย
ไปข้างหน้าใช่ไหมไม่ใช่ถอยหลังนะ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้าบุก ถ้าไปซ้าย
โอเคโอเค
ขวา แล้วถ้าพี่กลับพี่ก็บอกผมด้วย
กลับอย่างนี้นะ อย่างนี้
ได้
อ่า
ถ้าอย่างนี้คือไม่ไหวแล้ว
ยอมแพ้
ยอมไหม หันมาบอกผมไม่ไหวแล้ว
อ่าโอเคโอเค
เพราะเต็มหลังแล้ว
อืมพรุนแล้ว
ครับผมอย่าไปเครียดพี่อะไรชนะอยู่แล้วทีมเรา
ใสใส
พี่โน
ใสใส
แผนเราเป็นไงที่วางไว้
แล้วไหนคนเรา
นี่ไงเธอ
โอเค
อยู่ตรงมุม แล้วเขาอยู่นี่
แล้วนี่ล่ะ
เราอยู่นี่อย่าไปเส้นนี้รถมันติด ถอยกลับมาที่
ดินแดงดินแดงขึ้นทางด่วนได้ไหม
มอเตอร์เวย์
เออมอเตอร์เวย์ขึ้นนะ ไม่ใช่เลย คนละอย่างจริงจังสิ
แล้วบุก นี่ระบุกอยู่นี่นี่ไปนี่วิภาวดีอย่าไปรถมันติด
เออ อ่า อ่า
เราเรียกมานี่ปุ๊บ ยิงอัดหลังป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 ัง
แล้วถ้าเกิดปวดฉี่อะ
อย่าฉี่อั้นไว้ก่อน
เฮ้ย
ถ้าฉี่กางเกงเห็นเลย
เฮ้ย
เปียกนะ
แวะห้องน้ำดิวิภาวดีมีห้องน้ำปั๊มอะแวะปั๊มนี่
มอเตอร์เวย์ทำไปพัทยาเฮ้ยอย่าไปวันนั้นไปรถมันติดเลย
ไม่ เฮ้ยจริงอะไปนานแล้วไปกี่โมงวันไหน
เฮ้อ โอ้ไปละเช้ารถมันติด
ยิงปืนยิงปืนยิงปืน
สัญลักษณ์มือ นี่คือไป
อ่ะ
นี่
มันใกล้กันนิดเดียว
คือมาไง
นี่คือมา
ไปวะ นี่คือไม้
ทำให้ยากทำไมตะโกนสิ
แล้วพี่เสียได้
เออใช่
มีสัญลักษณ์นะเรียกชื่อนี่แทนว่าแอร์เมส
อ่ะ
นี่คือ
ออมมี่
ออมี่ออมี่ไม่ออมี่โดนให้ ต่อก็เลย ดู เสร็จเรา
Valentine Productions.
เอาเม่เอาเม่ ลุย
อยู่เด้
Valentine Productions.
โอ้โหมันมาก
ถือว่าเสมอแล้วกัน
เสมอ1-1โอเค
เขานี่แล้วก็โดนมานี่ศอกม่วงเลย
ทำไมไม่หลบ
ยังไม่หลบ
อยากโดน
อย่าโดนมาอ้าวไงโด
<laughs> อยากโดนด้วย นี่
ที่นี่เป็นไง
ตัวยิงนะคะตัวยิงนะ
แล้วก็ยิงแม่นเหมือนกันสนุกได้ออกกำลังกายด้วย
ครับผม ครับผมโอเควันนี้สนุกมากมันมาก
เป็นยังไงบ้าง
ที่เด็ดนะ
ใช่ ไม่ใช่แค่สมองอย่างเดียว
ใช่
มันเป็นการแบบวางแผนกลยุทธ์ต่างๆนานา
วางแผน การตลาด
บอกไม่ใช่
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
บอกไว้ก่อนนี่คือแค่ศาสตร์แรก
ศาสตร์แรกเรามี
ของที่สระบุรี
หลายๆศาสตร์เลย
เราจะปักหลักอยู่ที่นี่เป็นเดือน
ใช่สัปดาห์หน้านะฮะยังอยู่ที่นี่นะฮะรายการเทศศาสตร์ของเรา
ครับ
ที่นี่ที่ไหน
ที่ไหนพี่
มวกเหล็ก ATV
มวกเหล็ก
มวกเหล็ก ATV นะคะ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถรับชมที่ไหนครับ
ครับผม
www.madutv.tv
ครับสำหรับวันนี้เราทุกคนก็ต้องขอตัวครับว่าสวัสดีคร
ลาไปก่อน ดีครับ
ับที่ไหนนะครับ
เย้
ขอบคุณสายลับทั้งสองมากนะครับ ที่พักร้อนและยังไม่พลาดที่จะตามหาศาสตร์ความรู้ดีๆ มาฝากท่านผู้ชมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการติดตามชมรายการของเราย้อนหลัง สามารถรับชมได้ที่ www.madutv.tv ครับ วันนี้รายการเทศศาสตร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ